วรรค์เข้าสวรรค์จงเข้าสวรรค์ จงหาหา bandage มามาฮิวดิ จงหา bandage มาฮิวไอ้จงทำอะไรเนี่ย
มันไม่มามันมาไม่ได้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  มันมาไม่ได้มันมาไม่ได้
มันติดมันติดบักมาได้อยู่ไอ้จง
คาทูนก็สวัสดีนะครับ
ฮะ เห็นได้ไงวะ
เอาก็แถบมันก็ขึ้นชื่อเพื่อนอยู่แล้วดิเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับผมผมชื่อข้าวถูนะครับผม
ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแล้วเราจะไม่พูดทำเสียเวลาครับทุกคนก็ไปเริ่มเลยทุกคน
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ผมหาเพื่อนผมอยู่นะ
ก่อนอื่นหากันก่อนครับผม
คนคนคนกูกูกูฮู้ใส่ฮู้กูฮู้ใส่แล้วปอบปีใส่แล้ว
<chuckles> หากันก่อน โอ้โหไม่เห็นอะไรเลย
กูฮู้ใส่แล้วกูฮู้ใส่แล้วไม่เห็นเหรอ
เออเห็นแล้ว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 
ลองฮู้ดูลองฮู้ดูลองฮู้ดู
โอ้โหอ่ะโอ้โหอ่ะเห็นยัง
เออลองฮู้ดู
เห็นโอ้โหแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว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 กูลงไปกูลงไป
เออเออเออ
ก็ผมขอตัดฉากไปตอนที่ไอ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปล้นเดี๋ยวปล้นบ้านชาวบ้านเขาแบบม
โอเคโอีเคโอเค
อาหารเต็ม
โอเคครับตอนนี้ก็แบบผมเจอเพื่อนผมแล้วนะครับก็นี่ครับเป็นเบคอนตัวจิ๋วเออทุกคนก็ผมขอสร้างบ้านกันทุกคนสร้างบ้านก่อนสร้างบ้านก่อน
เออเจอแล้ว เออเปิดไม่ได้ว่ะ
เปิดเปิดได้
เอาทีวีมาสร้างบ้านเอาทีวีมาสร้างบ้านด่วน
เอ้ยเอาเอาเอาทีวีสร้างแพงเอาทีวีสร้างแพงทีวีก็เอาจะเอาทีวีสร้างแพงนะนี่นี่เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละเอา เอาไปเอาทีวีเอาทีวีไปอีกอัน
สว่างเลย ทีวีอันนี้ ทีวีสร้างแพง
เอาไปโยนใส่มึงได้ด้วยนะไอ้เหี้ย มันตีผีเลยมึง
รู้ดิเฮียแล้วคนก็ขอไปเก็บของหน่อยอ้า
เอ้ยไอ้น่ะ เหี้ยอ่ะ
ไอ้เคียตกใจมึงจะเคียเฮียอะไรฝนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เคียเฮียอะไร ไอ้เหี้ยอะไรไกลนะตะโกนเฮียอะไรสัตว์ใครใครใคร
ฟังโตคอมอยู่อย่าเพิ่งโอ้ย เหี้ย
ไอ้บอลกูยกของเสียมันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัวเคียตัว
อุ้ยคลิกคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาในการโยนโยนตีตีมัน
นักบาสเอ
คลิกขวาตีมัน
บี เอ นักบาส เอ บี เอ
ตกใจเหี้ยช่วยกันตีมันดิช่วยกันกระทืบผีดิจงจงช่วยกูด้วยไอ้จงช่วยกระทืบผีหน่อย
โยน เออนี่ไงนี่จิ้ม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 อะไรไกลผี
กระทืบกระทืบไอ้จงไอ้จง
เออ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 
อ๋อคลิกคลิกซ้ายเหรอ
คิกซ้ายคิกซ้ายคิกซ้ายเออนี่เจ้าเจอเออ
อ๋อ ผลักไอ้จงผลักเออนั่นแหละเออ
ให้คิดสังเกตให้คิดสังเกตให้คิดสังเกตเอ้ยไม่ เออให้คิดราชันเออ
ไอ้จงไอ้ไฮคีไฮคีเหล็ก
เออให้คิดราชันเอ๊ะทำไมกูทำไมไม่ได้วะ
เอ้ย ตีมันดิเอาเออ
เออให้คิดราชัน
โหยตายนะ <chuckles> ตัวตายนะ
อ้า โอ้ยไม่ตายมันตายแล้วนะ
ยังไม่ตายมันยังไม่มันยังไม่ทางตาย
เฮ้ยวนวน วนวนกูยกขอมันยกขอเออ
อุ้ยอุ้ยจงจะตาย
เออเอาไปเชี่ยฟีไฟวนวนพวกกูพวกกูรีบหาของกันโดดเลย
เราต้องสะเราต้องหาไอ้จงตีมันช่วยช่วยตีมันหน่อยจงจง
ไอ้วน วนเออวนวน วนวนก็อ้ามันยังไม่ตาย
สร้างที่อยู่สร้างที่อยู่ฉุกเฉินมาไอ้จงจงตีมันจง <chuckles>
วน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  เออ ไอ้วนเอาเอาเอาของกันเอาของกันมันเอาของกันมันเอาของเออ เฮ้ยกูตายกูตายกูตายไอ้กูต้อง
ไอ้จงขวางทางว่ะไอ้ <chuckles>
คนกูอยากเป็นนักสำรวจโลกโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เสียงเปล่า
โอ้ย
ไอ้บอยมาทำไม
เฮ้ยไอ้เหี้ยขบวนหัวเลย
อ่าอ่า อ้า ไอ้เหี้ยบอยอ้า
เอาเข้ามาไอ้ควายมึงก็ออกไปวิ่งเล่นนะพ่อมึง
ไอ้ กูเอาของแล้วสร้างบ้านอะไอ้เหี้ยพล
มึงก็เข้ามาดี
ไอ้คนเหี้ยเนี่ย
ยูเวน ทีมันดิทีมันดิอุ้ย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 นักกล้ามไอ้จงนักกล้ามอุ้ยอุ้ยอุ้ยนะอุ้ย
อะไรวะอะไรวะ ไอ้บอลกูอัญเชิญไอ้บอลกูสร้างกูเลมสร้างกูเลม
จงนักกล้ามไอ้จงกลับไปที่เดิมไอ้จงกลับไปที่เดิม
ไอ้เหี้ย มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
ไอ้จงกลับไปที่เดิม
มันไม่มามันไม่มันไม่
นักกล้าม
มันไม่มามันไม่มากูกูบล็อก
ไอ้จง
กูบล็อกที่ไว้กูบล็อกที่ไว้กูบล็อกที่ให้มันแล้วกูบล็อกที่แล้ว
นักกล้ามจง
เออกูให้พลกูบล็อกที่แล้วกูบล็อกที่เอ๊ะ excuse me here
เฮ้ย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 ใครเนี่ย
อ้า
ไอ้จงมันมาแล้วไอ้จงไอ้จงถีบถีบไอ้จงถีบมันถีบจงถีบมัน
มามันเชียร์ฟรีไฟ ทีม ทีมมันเอ้ยคิดทีมไม่ได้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 ทีมไม่ทันไอ้ชิมันตายวะ
ไอ้จงพอเออปลอดภัยแล้ว ไอ้จงปลอดภัยแล้ว
มันตายปะวะ
ไม่ตาย มันมีบ้านแถวนู้นหรือเปล่าวะ
เอ้ยมันน้อยน่าตายมั้งมันน่าแบบเอาตัวรอดได้อยู่แหละ
ว่าว่าผีมันเหยียบบนหัวมันเนี่ย ใช่ <laughs> มึงไปดูดิ
เอาทุกคนก็มาตกแต่งกำแพงเถอะทุกคนตกแต่งกำแพง นี่ไงเออตกแต่งกำแพง นี่เอาเมนทอสเข้าไป ตกแต่งกำแพงนะทุกคน ใครหิวข้าวอ่ะ
มึงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูโอ้กูจริงกูเกือบตายหาแล้ว
เวน
มึงโคตรหอเซฟมัน
นี่อาหารเต็มเลยจง
อ๋อ โอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตายตัวทีตัวทีตัวที
มึงหิวใช่ไหมกูรู้
อี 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 เอฟ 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 อี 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 โอ้เกือบตายทุกคน
เฮ้ยมันไม่เห็นเราอ่ะ
ไม่เห็นได้ไง
พวกข้างนอกมันไม่เห็น
บอกแล้ว คนเรามันเก่ง
ขยะ
เฮียนี่ นี่ อ้าวมาดิอ้าวมาดิมาดิมาดิอ้าย กระโดด
อะไรเนี่ย
มันกระโดดมันกระโดดมันกระโดด
อืมใช่ก็ใช่มันกระโดดได้ เดี๋ยวนะมันทำอะไรนะ
นี่เสียปะ มันเรียกพวกมาไอ้เหี้ย
อืม excuse me แล้วมาเต็มเลย
ผมมันเรียกพวกมามันมาได้ไงวะไอ้เหี้ยมัน
บอกแล้วกำแพงมันไม่มีคุณภาพไอ้จง <laughs> กำแพงมันไม่มีคุณภาพ
เรียกของเรียกของมาปิดแล้วเรียกของมาปิด
<laughs> มึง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 ไอ้จงเอามันออกไปดิไอ้จง มึงก็มึงถีบมันออกไปเร็ว จง ถีบมันออกไปที่จงไอ้เหี้ย
เออเออ ออกออก
ก้ม ก้ม
ออกไม่ได้
นั่ง ก้ม
เออ เอามันผลัก
<laughs>
ชิมันชิมันชิมันเออเออคนทนสวยสวยสวยเออคุ้มกันเออนี่
เออ <chuckles> อะไรวะเนี่ย
ยังไม่สว่างเลยเฮียเกือบตายมันเรียกพ่นมา
ฮอตดอกไหมสัส
นะไม่เอา
ฮอตดอก บอกกำแพงมึงไม่ได้เรื่องไอ้เหี้ย
ทำไมกูได้เลือกดิวะ
<chuckles> ไอ้เรื่อง
เลยที่มัน
ตัวเหี้ยนั่นคือเหี้ยอะไรน่ะ
มันมันมีแขนขายาวแล้วมันกระโดดสูงมันมันหายไปไหนอะ
อา เอาหายไปเลย บอกกำแพงไม่ได้เรื่องไอ้เหี้ย
อ๋อกูรู้กูรู้กูรู้
กูกระโดดธรรมดากูยังกระโดดได้ไอ้เหี้ย ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
ตัวไหนไม่ใช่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 มันมาตรงนี้มันมานี่มันมามันมามันมานี่มันมานี่
มันมีจุดที่มัน ใช่ อ้าว <chuckles> กูกูไปเอาโซฟาออกมา <chuckles>
ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้บนประตูไอ้มีนี่ก็เพิ่งรู้เนี่ยพลดูดิไอ้พล
อ๋อใช่ <chuckles> อันนี้ประตู
ไอ้ก็เพิ่งรู้เนี่ย
ควาย
เอ้ยคลิปนี้เราจะไม่คมหยาบ
แต่มึงก็พูดไปแล้ว
ประตูเออ เอาของของมันต้องเอาของเก็บ นี่เออ
หาแกนแบบ
เนี่ยเดี๋ยว
นี่ หาแกนอยู่เพิ่งเข้ามา หาแกนกลางของโลก
โอเคนะลูกเอาโอเคได้พลมึงมึงพร้อมมึงยังไงพล เตรียมของเตรียมของจับรบจับรบเข้ามันอะ
แป๊บ กูสร้างกูสร้างกูสร้างสวรรค์อยู่
สวรรค์ไอ้เหี้ย โอ้สวรรค์จริงไอ้เหี้ย
<chuckles> เฮ้ยแต่จอนี้แม่งพับลงไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
<chuckles>
ดูมันทำ
สวรรค์
สวรรค์ไหมล่ะ
ต้องการอีกทีวีอีกจอหนึ่งอ่ะเอานี่ไงเจอละได้ละ
โอ้โห โอ้ โคตรขาวไอ
<chuckles> อะไรเนี่ยแต่มันมีขอบอะต้องต้องจัดกำจัดขอบออกไปอะ
สวรรค์ เชี่ยจอขาวโบ้งเลยสวรรค์ชิบหาย
ต้องการขาวโบ้งๆนั้นเลย
เอ้ยโบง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 
เอาลงขึ้นมาดิ <chuckles>
โบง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 
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหี้ยเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย ตรงนี้ตรงนี้ยังเหลือขอบอยู่ตรงนี้ยังเหลือขอบ
เออเดี๋ยวขอ
ห้ามเหลือขอบ
เหี้ยโคตรขาวอ่ะ ไอ้เหี้ยเหี้ยเนี่ย
<chuckles>
โอ้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอย่างกับสวรรค์ได้สัส
สวรรค์ ไอ้นี่โอ้โห โอ้โห ไอ้นิก
เหี้ยที่ไหนวะที่นี่ที่ไหนวะ ที่ที่ไหนอ่ะ
<laughs> ไอ้โจ้
เฮ้ยพวกกูขึ้นสวรรค์แล้ว
โจ
พวกกูขึ้นสวรรค์นะ
อ๋อ ไอ้โจ
นี่มันเหมือนขึ้นสวรรค์เลยเว้ยไอ้เหี้ยมันขาวโล่ง
อะไรวะเนี่ย <laughs>
มันขาวโจ้งอ่ะ ไอ้กูมึนหมดเลยนะไอ้กูมึนจริงด้วย
เอานี่เป็นปกคลิปเอามาเอานี่เป็นปกคลิปเอานี่เป็นปกคลิปเดี๋ยว
เอาบัจเจ ไม่ไม่แต่มันไม่เห็นตัวพวกกู
เนี่ยมึงมองหน้ากูมองหน้ากูมองหน้ากู <chuckles> มองหน้ากู
เหี้ยอะไรนะสัตว์ตัวบัจเจปิดไฟ
มองหน้ากูแล้วมึงก็แล้วแล้วมึงก็เอาเป็นเอาเป็นปกคลิปอะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาดิเอาเลย
เออ
<laughs>
โคตรเหี้ยเลยสัตว์ สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอาหารไอ้จ้อง
ขาว ฮะ ไอ้เหี้ยมึนหัวชิบหายไอ้สัตว์
อ๋อ อ๋อ อาหาร อยากได้ทีวีเนี่ยทีวีเพิ่มอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
อยากได้อยากได้ทีวีเพิ่มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย excuse me อ๋อคืนหมอกไอ้จงคืนหมอกมาไอ้พวกนี้มันสามารถตีมึงได้นะไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มันคืนหมอกเปล่าวะไม่รู้
อ๋อนี่ ไง ไม่รู้ว่าเผาเจอ๋อมันตีกู
มันตีได้ว่าแล้วมันเป็นคืนหมอก
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยตียี่สิบโคตรแพง กูตีมันไม่ได้อ่ะมันจะตบหน้ากู
ตีไม่ได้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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เกือบตาย
โตลี่โดโตลี่โดกระโดดได้ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันปีน มันปีน เฮ้ย
อ้าเชี่ยหาย
เฮ้ยมันปีน
เชี่ยหายแล้ว
ปีน
ไอ้บอสบอสบอสพวกกูอย่าให้มาแตกด้วยมาแตกนี่กูชิบหายแน่
ปีน เดี๋ยวเราต้องเราต้องเราต้องเข้าทางนี้เราต้องออกทางนี้เราต้องออกทางนี้ต่อต้องออกทางนี้ต่อ
มันมาอยู่กู
เราต้องรอเราต้องรอมันออกมาเราต้องรอออกมา รอมันออกมา
อ่าเกือบตายแล้วกู
รอมันออกมา เนี่ยอ๋อ รอออกมารอรอออกมาแล้วรอออกมา อะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้จง
โอ้
หาโมเมนตัมไม่เจอหาโมเมนตัมมันไม่เจอ
ชิบหายละไอ้ไอ้มันจะมาได้เปรตอะ
เออ
ปิดหน้ามาดีเฮีย
<laughs> โอ้ยพี่
ไอ้ไอ้เฮีย อ่าไอ้มันมัน
กระโดดได้เออจง
มันมันขอสวัสดีสวัสดี เออมันไม่ตาย
<chuckles> ไม่ตาย
มันไม่ตายเออ เออไอ้เหี้ยคนมันเป็นเหี้ยอะไรเลย
<chuckles>
ไม่เหี้ยเลย มันนั่งกำลังตามกูมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกัน
โอเครอบเนี้ยมันขึ้นมาไม่ได้แล้ว
โอเค แล้วมึงขับไปไหนอ่ะ มึงขับกูให้กูบ้านนะ
อยู่ข้างนอกบ้านอยู่นอกบ้าน <chuckles> อยู่นอกบ้าน
ไอ้ ไอ้มัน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 
เข้าทางนี้ได้เข้าทางนี้ได้เข้าทางนี้ได้จง
มันมันไปที่สวรรค์มันไปที่สวรรค์มันไปที่สวรรค์
ทางนี้ได้เข้าทางนี้ได้ เข้าทางนี้ได้เนี่ยเข้าทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ประตูประตูไอ้จง
ประตูกูไอ้เหี้ยวน
ประตูประตูประตู
มันอยู่แต่
ไอ้จงประตู
ไอ้วนนั่นเรามีตัวบ้านอีกตัวไอ้เหี้ยพลมานี่พลมานี่พลพลพลมานี่พลมานี่พล
รอมันออกมาอยู่รอรอมันออกมาอยู่รอมันออกมา
พลพล
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
ไอ้พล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 พลพล
จง จงจงเข้าบ้านจงเข้าบ้าน
พลมองพลดูนี่พลดูนี่
จงเข้าบ้านจงเข้าบ้านเร็วๆ
มึงดูนี่ไอ้พลไอ้พลมึงดูนี่มึงดูนี่
ไอ้จงมีต้องต้องเรียกกูด้วยอย่าเข้าบ้าน
มากูเต็มเลยไอ้พลมึงดูดิ
จงเข้าบ้าน เข้าทางนี้เข้าทางนี้ก้มก้มไอ้จงก้มลง
ไอ้พล ไอ้พลพลมึงไอ้พลไอ้พลไอ้พลพลมึงดูดิไอ้เหี้ย
ไอ้ เหี้ยไอ้จงอุ้ยโดนตี
โคตรเชี่ยเลยไอ้เหี้ย
โดนตีไอ้จงเข้าบ้าน ก้มก้มก้ม
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยเกือบตาย
ก้ม ไอ้จง
บาบาจีบาบาจี บาบาจีบาบาจีบาบาจี
ตรงนี้เราต้องสร้างอะไรเพิ่มมั้งอะไรวะเนี่ย
เชี่ย คืนเดินหมอก
มันเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้พลมีตัวบั๊กอ่ะมึงดูหัวมันดิ แบบ
เออกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
คุณคุณนะฉากเนี่ย
ฉากนี้พ่อ <chuckles> ตัวนี้มันติดตั้งแต่เราสร้างบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
<laughs> มันติดตั้งแต่เราสร้างบ้านแล้วเนี่ย
กูเหยียบมันด้วยมันกูเหยียบมันไอ้พลโดนเหยียบมันดิพลเหยียบมันดิ โคตรเชี่ยเลยไอ้สัตว์
<laughs> แบบ
กูว่าไอ้เหี้ยมึงบอกได้ปะ ไอ้สัตว์
อ่ะ
นี่อ๋อมันตีกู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 มันมันก้าวแล้วมันก้าวแล้วมันก้าวแล้ว
<chuckles> เอาเข้าไปโอ้ยโอ้ยโดนตี ตี โอ้ย
ไอ้พลพลมึงจะตายหาแล้วเข้ามาโดนอ่าไอ้พลกูกันเข้าไปมึงเข้าไปกูกันให้มึงกูกันให้มึงไอ้พลกูกันให้มึงกูกันให้มึง
โอ้โห อุ้ยไอ้โจ ไอ้โจเลือดไอ้โจมันเอาไปเอามันออกไปไอ้โจ
ไอ้เหี้ย ตะกี้เกือบตายแล้วไอ้เหี้ยถ้ากี้ถ้ากูไม่กันให้มึงตายหาแน่
เลือดกูเหลือสอง กูกูไม่มีเลือด กูไม่มีเลือดกูไม่มีเลือด
เออกูมีกูมีมึงมา
มันโอ้ยมีมี
กินของเออกินของเออเบนเน็ตกูของกูกูเก็บไว้อยู่อะไอ้เหี้ยพล
bandage อยู่มีมี bandage ออกไปออกเอาเอาเอามันเอาเข้ามามึงเข้ามามึงเข้าบ้านมึงเข้าบ้านมาเร็ว
แต่แต่แต่ถ้าตะกี้คือมึงไม่ออกมา
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยบอกมึงทำไม่โดน
เออ โดนของใส่แม่ง
โยนของ
<laughs>
โยนของใช่ไหมไอ้มันคนโยนโยนของใส่มันโยนของใส่กูเอา
มามาแบบ แดกข้าว
เอ้ยดอกไม่ได้ดอกอ้า
หาของเบาๆนี่หาของเบาๆโยนใส่มันเนี่ย
โยนใส่มันโยนใส่มัน เออโยนใส่มัน
เออ <chuckles> หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยังยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอแข็งแกร่งไอ้เจ้าไอ้เจ้า
ไอ้เหี้ย
แข็งแกร่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
แค่แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่รู้สึกเครียดอะไรทุกอย่างเลย
เออโยนใส่หัวยังไม่เป็นไรนะ
แข็งแกร่ง แข็งแกร่งจริงๆ
แข็งแกร่งจริง
ต้องต้องมันต้องเป็นลูกศิษย์ท่านชาติ
โยนไม่เป็นไรด้วย
ชาติชาติ
อะไรวะเนี่ย
ชาติชาติชาติสอนการวิถีผียุทธ เออเอ้ยพอมันหลบได้อ่ะไอ้เชี่ยพลอ่า
วิถีครูบา
อ่าพลช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกินกินกินเออ
มา มามา
พลเข้ามาเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็คืนต้องชิบหายพอดี
อย่าเพิ่งเข้าบ้านสิ
อยู่เข้าบ้านก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย
อยู่คนยังไม่รู้สึกอะไรเลยวะเนี่ย ทำไม
ไอ้เหี้ยคนกูตีหนึ่ง
เข้าบ้านก่อนดีกว่าจง เฮ้ย
กูบอกมาแล้ว
ไอ้จงมึงจะตายห่าแล้ว
กูบอกมาแล้วนี่เออที
จงเข้าบ้าน จง มึงเปิดทีวีอ่ะพ่อมึง
แบบเจียวีไฟ
เข้าบ้านเข้าสวรรค์จงเข้าสวรรค์ จงหาหา bandage มามาฮิวดิ ลงหาแบนเดดมาเฮียไอ้จงทำอะไรเนี่ย
<laughs> มันไม่มามันมาไม่ได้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  มันมาไม่ได้มันมาไม่ได้
มันติดมันติดบักมาได้อยู่ไอ้จง <laughs> กูบอกแล้วไอ้ควายไอ้จงไอ้โง่ โง่จริงเลยไอ้เหี้ย ไอ้เวรเลือดกูเหลือหนึ่งไอ้สัสไอ้เวรทำเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยสองตัว ตายแน่กู เซฟพอยต์ยังเนี่ย
ไอ้ไม่รู้ ไอ้กูตกใจจริงนะเว้ยตะกี้เนี่ยไอู้เหี้ย
ไอ้เวรก บอกมึงทำมึงทำอะไรเนี่ยไอ้ไอ้จงทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ ไอ้ยังไม่รู้
มึงดูสภาพมันตัวหุ่นหุ่นแม่งกับรูรูนั่นดิเหี้ย
ไม่รู้เดี๋ยวมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
เม็ดแม่ ทำคุยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยอนาถจริงๆเลยมึงเนี่ย
โอ้เชี่ยเลยสุด
อนาถจริงๆ เข้าสวรรค์แบบ
สวรรค์มีจริง
<laughs> สวรรค์มีจริงนะ
ไอ้เหี้ยมาก็ ก็ผมก็แบบจะรู้สึกว่าผมรู้หลายวิธีการทำมากหลายอย่างมากเลยนะครับทุกคน
เขาไม่เคยใช้ใช้สมองในการทำเลยครับ
ก็แบบ โอ้กันนั้นแล้วก็ ก็ขอจบคลิปไปแค่เพียงนี้นะครับทุกคนก็บ๊ายบายครับทุกคนก็ สวัสดีจริงนะครับทุกคนครับ
บ๊ายบายครับผม
สวรรค์ครับ สวรรค์
<laughs>
สวรรค์ เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมึงอยู่ที่สวรรค์เนี่ยไอ้เหี้ย
กูเดินกูยืนนี่ด้วย
โอเคพลมึงมีเหี้ยที่จะกล่าวจอนจบหรือเปล่า
อ่า อยู่บ้านก็ อยู่บ้านก็อยู่บ้านนะครับผมออกไปไหนก็ใส่แมสด้วยนะครับผมอันตรายครับ แค่นี้นะครับ
อ๋อก็หนังในพูดเลยนะครับก็สวรรค์มีจริงนะครับก็ ขอให้ทุกคนนะครับ กินข้าวให้ครบ แปดชั่วโมงนะครับแล้วก็นอนหลับให้ครบสามมื้อนะครับบ๊ายบายนะครับทุกครับทุกคนบ๊ายบายครับ
เก้าโมง